ตอนนี้เรามาพูดคุยกับน้องๆที่อยู่ในระดับมัธยมศึกษากันบ้างนะครับ ได้ส่งผลงานเข้าร่วมในการประกวดครั้งนี้ แล้วก็เป็นตัวแทนจากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยครับ ในการที่จะเข้าร่วมกับ ITEX 2025 ครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินำผลงานมาเข้าร่วมประกวดกันมากมายเลยนะครับ วันนี้น้องนั่งอยู่ด้านข้างแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะมีแต่ผู้ใหญ่ไปหมดเลย
ครับ <laughs> เราก็ได้ออกมานอกประเทศด้วยเนอะได้เข้ามาร่วมประกวดครั้งแรกหรือเปล่าหรือเคยไปไหนมาแล้ว
ใช่ค่ะ ของหนูเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพอมาถึงจริงๆก็รู้สึกไม่เครียดขนาดนั้นแบบว่าหนูชอบดูงานของคนอื่นด้วยค่ะ มันก็น่าสนใจมาก
ดีเลยงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยเนอะเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรมาจากโรงเรียนไหนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธาราทิพย์สว่างการอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ
อยู่ม.5 เองเก่งมากเลยนะก็ร่วมประกวดในครั้งนี้ผลงานที่นำมาคืออะไรเล่าที่มาที่ไปให้รู้จักหน่อย
ขอบคุณ ค่ะชื่อผลงานของหนูนะคะชื่อเล่นของมันคือ PMD ค่ะเป็นผลงานเกี่ยวกับนวัตกรรมขั้วไฟฟ้าเป็นเซลล์เคมีไฟฟ้าค่ะ
อืม
ก็คืองานของหนูนะคะมีต้นกำเนิดมาจากการที่ว่าสังคมของเราอะรวมถึงสังคมไทยเองก็ด้วยอะกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะมีอัตราการเกิดน้อยแต่ว่าคนแก่เนี่ยกลับมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะงั้นก็จะมีคนที่บาดเจ็บหรือว่าป่วยเป็นโรคต่างๆที่ต้องนอนติดเตียงหรือว่าใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ซ้ำๆอย่างเช่นพวกแบบท่อช่วยหายใจหรือว่าสายเดรนต่างๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าพวกของพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็ทำมาจากวัสดุ พลาสติกที่เรียกว่า PVC ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่า PVC เนี่ยแต่ก่อนอะเราทำความสะอาดด้วยการใช้ความร้อนแล้วก็แอลกอฮอล์แต่ว่ามันจะมีตัวสารเคมีอันตรายที่เรียกว่าทาเลตอะหลุดออกมาค่ะซึ่งถ้าเรานำท่อที่มีทาเลตหลุดออกมาไปใช้ต่อนะคะสารทาเลตตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไปในร่างกายแล้วก็จะไปรบกวนระบบต่อมไร้ท่อจะไปแบบรบกวนฮอร์โมนของเราไม่ให้ทำงานได้ตามปกติซึ่งมันก็จะส่งผลแย่ต่อร่างกายค่ะ
ครับ
ดังนั้นนะคะ หนูก็เลยจะใช้นวัตกรรมเซลล์ไฟฟ้าเคมีของหนูในการผลิตกรดไฮโปคลอรัสออกมาทำความสะอาดพวกตัวอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังที่กล่าวไปค่ะ
อืม ครับแล้วจุดเด่นของผลงานนี้มันนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้มากมายยังไงบ้างครับ
คือถ้างั้นหนูขอยกตัวอย่าง วิธีอื่นนะคะ อย่างเช่นการใช้แก๊ส EO เนี่ยเป็นวิธี EO sterilization นะคะ มันก็จะเป็นแก๊สที่คือมันใช้ดีก็จริงแบบว่ามันไม่ทำให้ตัว PVC มันสูญเสียคุณภาพเดิมของมัน แต่ว่ามันเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าตัวแก๊ส EO เนี่ยรั่วไหลเนี่ยมันมีความไวต่อปฏิกิริยาสูง มันก็จะทำให้เกิดการระเบิดได้ง่ายค่ะ รวมทั้งยังมีราคาที่สูงมากๆเลยค่ะ แบบว่าถ้าจะโรงพยาบาลจะซื้อสักครั้งนึงเนี่ยมันก็จะมีราคาแบบเป็นหลักแสนถึงหลักล้านเลยค่ะ แต่ว่าจุดเด่นของหนูเนี่ยก็คือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ใช้งานค่ะ แล้วก็ มีขนาดที่ก็พกพาง่ายค่ะสามารถเอาไปใช้ที่บ้านได้ด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะอยู่ในราคาที่สามารถจับต้องได้
ครับเวลาเราคิดผลงานสักหนึ่งผลงานออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะว่าถ้าเป็นตัวเราตอนที่เด็กกว่านี้ก็มองมาก็คงรู้สึกภูมิใจค่ะ
อืมเยี่ยมเลยและในอนาคตต่อยอดได้เนอะ
ค่ะคือตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้มีการจดสิทธิบัตรหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าก็กำลังอยากจะพัฒนาผลงานให้ดีกว่านี้แล้วก็แบบปิดจุดอ่อนปิดข้อเสียของผลงานตัวเองเพื่อนำไปต่อยอดใช้งานแบบขายได้จริงในอนาคตอะค่ะ
ครับ ครับก็ให้กำลังใจน้องๆนะให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ให้ได้รับรางวัลกลับประเทศไทยด้วยงั้นสุดท้ายฝากอะไรหน่อยไหมถึงเพื่อนๆในระดับมัธยมด้วยกันที่กำลังดูอยู่เผื่อบางคนแบบยังไม่กล้าสักทีที่จะเข้าร่วมงานคิดค้นหรือการเข้าประกวดอย่างนี้เราจะให้กำลังใจยังไงดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ในฐานะที่หนูเป็นเด็กนักเรียนก็ขอฝากถึงเพื่อนๆที่อยากมาแข่งโครงงานหรือว่าอยากมีผลงานเป็นของตัวเองนะคะว่าก็ให้อยากให้ลองมากันดูสักครั้งค่ะคือไม่ต้องประหม่าเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็นอกจากที่เราจะได้เป็นการนำเสนอไอเดียของตัวเองสู่คนอื่นแล้วเนี่ยเรายังได้รับไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจจากคนอื่นๆมาเพิ่มเติมตัวเองได้มากด้วยค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมพูดคุยกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับนักวิจัยอีกหนึ่งท่านครับจากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับที่ได้เป็นตัวแทนของนักวิจัยไทยเข้าร่วมการประกวดใน ITEX 2025 ครั้งนี้ครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่ได้นำผลงานมาประกวดกว่า 100 ผลงานด้วยนะครับตอนนี้อาจารย์นั่งอยู่ด้านข้างแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
นี่ผมถือ product ของอาจารย์มาด้วย
ได้ครับ
น่าสนใจมากแต่ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ได้แนะนำตัวให้รู้จักหน่อยอาจารย์ชื่ออะไรแล้วก็มาจากหน่วยงานไหนครับ
ครับชื่อเภสัชกรยอดชายนะครับ ก็จะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะครับ ตอนนี้เป็น PhD candidate นะครับ ของในฝั่งของ Biotech นะครับ ก็คือในกลุ่มของทาง Biotechnology ชีวภาพนะครับ คณะวิทยาศาสตร์นะครับ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ครับผมนี่ผลงานคือ E7 Complex ใช่ไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับ
มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ชื่อตรงไปตรงมาครับ เนื่องจากว่าผมเป็นเภสัชกรนะครับโดยอาชีพหลักของบริษัทเนี่ยเราเรียกว่าเราพัฒนาค้นคว้าแล้วก็วิจัยสูตร
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็เราเรียกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นนวัตกรรม Pharma Nutrition
ครับ
นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือนะครับ ก็เป็นในกลุ่มของเราเรียกเป็นโภชนะเภสัชที่ใช้เทคโนโลยีระดับโลกนะครับ ก็คือระดับเราเรียกว่าเป็น Cellfood นะครับ ซึ่งนำเข้ามาจากทาง
อืม
US นะครับ ก็คือที่อเมริกานะครับ
ครับ
แล้วมา formulation สูตรในประเทศไทย ผลิตในไทยนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า E7 E ก็มาจาก Eye ที่แปลว่าดวงตา
อืม
นะครับ โดยโภชนะเภสัช E7 ก็จะมีไฮไลท์นะครับ จุดขายง่ายๆเลยครับ ก็คือเราเรียกว่าโฟกัสในเรื่องของอาการตาแห้ง
ครับ
ดูแลปัญหาเราเรียกว่าเป็น dry eye syndrome
อื
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนไทยโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นน้องน้องหนูนะครับ
ม
12 ปีขึ้นไปนะครับลูกสาวผมก็ตอนนี้ 10 14 ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพดวงตา
ครับ อ๋อ
นะครับ อันนี้คือเราเริ่มตั้งแต่ Gen Z Gen Y รวมไปถึง
ครับ
Gen X นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Gen V นะครับก็จะมีปัญหาเราเรียกเป็น AMD Age Macular Degeneration
ครับ คือไม่ต้องรอให้อายุมากถึงมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาอายุน้อยก็มีปัญหาได้
ใช่ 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 เพราะปัจจุบันคน consume เรื่องของเป็น mobile phone เยอะครับแล้วก็สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เราเรียกว่ามีงานวิจัยเรื่องของการตัดเรื่องของ
อืม
blue light
อ๋อ
นะครับก็คือเป็นรังสีสีฟ้าซึ่งเกิดจากเวลาที่เราใช้
ครับ
communication ที่เป็นพวก mobile phone
อืม
นะครับหรือเราดูจอทีวีใกล้ๆใดๆนะครับ
อืม
ก็ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลย
ครับแล้วเขาจะไปช่วยสร้างประโยชน์ยังไงบ้างกับเวลาทานเข้าไปแล้วฮะ
ช่วยได้ดีมาก Feel good ของเขาเนี่ยผมเรียกว่าจะเห็นผลนะครับภายในระยะเวลา 6 ชั่วโมงแรก
อืม
นะครับจะได้ความรู้สึกในเรื่องของเราเรียกว่าลดปัญหาเราเรียกว่าอาการคันตา
อืม
เคืองตาตาแสบหรือเราเรียกอาการ
ครับ
dry itching หรือ dry eye
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยจะ feel good ตั้งแต่เวลา 6 ชั่วโมงแรก หลังจากรับประทานอาหารทันทีประมาณ
อืม
1-2 แคปซูล
ครับแล้วส่วนผสมของเขานี่ดูจากตรงนี้มีหลายตัวเลยอาจารย์นะจุดเด่นของเขามีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ไฮไลท์ผมว่ามีสัก3ไฮไลท์นะครับก็คือเนื่องจากว่าเราใช้เทคโนโลยีที่เราเป็นโภชนะเภสัชแบบมุ่งเป้า
อืม
เราเรียกว่าเป็น Cell Matrix Technology
ครับ
นะครับซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ซึ่งเราเรียกว่าเป็น global brand นะครับเราก็ใช้ว่าเราใช้น้อยแล้วก็แต่ว่าได้ประสิทธิภาพสูงเพราะว่ามันแม่นยำในการออกฤทธิ์นะครับตัวนี้ก็จะมี Cell Matrix ที่เราเป็น resveratrol นะครับตัวนี้ลดปัญหาเรียกว่าเป็น dry eye syndrome อาการตาแห้งตาคันได้ดีมากๆนะครับตัวใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นตัวไฮไลท์ในสูตรนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น
อืม
Cell Matrix วิตามิน P
อ๋อพีคือ
P ที่แปลว่า pomegranate
ครับ
นะครับก็คือเราเรียกเป็นอีกหนึ่งวิตามิน P ซีรีส์ซึ่งตอนนี้เราถือว่าเราโฟกัสเรื่องวิตามิน P เป็นไฮไลท์ของปีนี้ มันก็คือเป็นสารสกัดจากเราเรียกจากผลทับทิม
อืม ครับอืม
มีสารในตระกูล quercetin rutin ซึ่งอยู่ในปริญญาเอกที่เป็น thesis ของผมด้วย
ครับ
ลดการอักเสบของดวงตา แล้วก็ชะลอในเรื่องของการเกิดอาการตา aging
อืม
เซลล์ดวงตาหรือแม้และในส่วนของพวกจอ retina ต่างๆ ซึ่งจะมีปัญหาการอักเสบจากการใช้มือถือเยอะๆครับ
อืมฟังจากตรงนี้แล้วจุดเด่นเยอะมากนะอาจารย์นะ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็น product ที่ ให้ประโยชน์อย่างยิ่งเลยแล้วก็
ครับ
มีความน่าสนใจนะฮะมากๆทีเดียวเลยอาจารย์ตอนนี้มีวางจำหน่ายหรือยังครับเนี่ย
ตอนนี้เรา commercialize เรียบร้อยแล้วครับเพราะสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เราเรียกว่ามีการวางตลาดไปแล้วก็ได้รับผลตอบรับในเชิงของการซื้อซ้ำเนี่ยนะครับดีมาก
ครับ อ๋อ
ตอนนี้ตลาดในไทยก็จะโฟกัสในเรื่องของออนไลน์เป็นหลัก
ครับ
นะครับในโซเชียลใน TikTok นะครับแพลตฟอร์มปักตะกร้านะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็จะส่งไปที่ต่างประเทศเวียดนาม
อืม ครับ
เพราะว่าผมเปิดบริษัทที่เวียดนามที่ฮานอย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเป็น Secretary ของ Biotech ของ FTI ด้วย
ครับ
นะครับก็จะ Industrialize พอสมควรครับ
ครับแน่นอนว่านวัตกรรมหรือว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นต้องไปต่อยอดแล้วก็ไปสร้างในเชิงพาณิชย์ได้
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่บอกแล้วนะว่าผลงานของคนไทยไม่แพ้กับที่ใดในโลกแน่นอน
ครับ การันตีครับ
ใครสนใจอาจารย์ฝากช่องทางติดต่ออีกนิดนึงฮะ
ได้ครับก็เราเรียกว่าเข้าไปที่ LINE แอดได้เลยนะครับของ E7 นะครับก็สินค้าตัวนี้ราคาไม่ได้แพงมากเพราะว่าต้องการเอามาช่วยเหลือในแง่ของคนที่มีปัญหาเรื่องของ
ครับ
เรียกว่าตาล้านะครับตาแห้งแล้วคนที่มีปัญหาสุขภาพตาจริงๆ
อืม ครับ
นะครับเราเสนอราคาได้แบบเบาๆบางๆไม่แพง
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้ความรู้กันวันนี้แล้วก็ขอให้ได้รับรางวัลกับประเทศไทยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับก็ทำให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับพิธีกรสุดหล่อครับ
ขอบคุณครับ ผลงานทั้งสองผลงานนี้นะครับ มีที่มาที่ไปแล้วก็จุดเด่นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะในส่วนของผลงานหนูนะคะ เป็นผลงานชื่อว่า Smart AER Solar Tracking Controller ค่ะ เป็นการพัฒนาระบบชุดควบคุมการทำงานของระบบติดตามดวงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยอะค่ะ มีค่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ค่อนข้างสูงมาก การใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยยังมีตัวอุปกรณ์แล้วก็ตัว control ที่ค่อนข้างวุ่นวายค่ะ มีการใช้บอร์ดถึง 2 บอร์ด แต่ของหนูเนี่ยพัฒนาจากการใช้ 2 บอร์ดให้เหลือบอร์ดเดียวเพื่อลดต้นทุนค่ะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการติดตั้งด้วยค่ะ
ครับเราไปใช้งานแล้วเนี่ยเราได้เขาเรียกว่าผลตอบรับยังไงบ้างครับ
จากที่ได้ลองติดตั้งแล้วก็ลองทดลองใช้งานนะคะหนูก็จับเวลาระหว่างแบบบอร์ดเก่าก็คือใช้ 2 บอร์ด แล้วก็แบบบอร์ดใหม่ค่ะ บอร์ดเก่าเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีค่ะ แต่ตัวบอร์ดใหม่ที่หนูพัฒนาขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีเองค่ะ
เร็วขึ้นกว่าเดิม
ในการติดใช่ค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ
ครับในอนาคตจะมีการต่อยอดนำไปใช้งานในที่ไหนบ้างไหมหรือว่ามีการบูรณาการด้านอื่นๆเข้ามากับผลงานนี้ไหมครับ
ก็จริงๆ ปัจจุบันก็ได้มีการลองไปทดลองใช้กับโซลาร์ฟาร์มของหน่วยงานเอกชนค่ะ ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์ดีมากๆเลยค่ะ เร็วแล้วก็ ประหยัดลด cost ให้กับโซลาร์ฟาร์มได้มากเลยค่ะ
ลดต้นทุนแล้วก็ได้ผลที่มากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมาะกับใครนำไปใช้งานบ้างครับ
จริงๆ ก็ภาคเกษตรกรก็น่าสนใจค่ะ หน่วยงานเอกชนที่ทำเกี่ยวกับโซลาร์ฟาร์มหลาย
ครับ
ๆ แผงเนี้ยค่ะ หลาย ๆ stream ก็ตอบโจทย์ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของชาวประมงที่ทำบ่อกุ้งหรือบ่อปลาอะไรเงี้ยค่ะก็น่าสนใจค่ะ มันจะลดต้นทุนแล้วก็รวดเร็วแก้ไขง่าย
อืม
ใช่ค่ะ
ครับฝากอีกหนึ่งผลงานด้วย
ได้ค่ะ
นะครับผมและผลงานของอาจารย์ล่ะครับ คือผลงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมของ ผลงานที่แล้วก่อนนะครับ ก็คือนอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีระบบ ติดตามก็คือเหมือนแบบว่าแสดงผลออนไลน์ครับผ่านแอปพลิเคชันก็คือตามใน iPad นี้เลยนะครับก็ในแอปพลิเคชัน Blynk ครับ แล้วก็คราวนี้เวลาถ้าสมมุติระบบมันมีปัญหา เราก็สามารถแจ้งเตือนผ่าน LINE ได้ด้วยครับ ก็คือเหมือนให้แจ้งเตือนแล้วก็เราก็สามารถไปแก้ไขระบบได้อย่างทันท่วงทีครับ เพื่อไม่ให้ระบบมันเสียหาย แล้วก็การผลิตไฟฟ้าก็ยังคงแบบมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม ครับ ครับผม
และอีกหนึ่งผลงานล่ะครับ
อีกหนึ่งผลงานนะครับก็จะเป็น ชุดกังหันเติมอากาศอัจฉริยะครับ ก็คือเป็นการนำเอากังหันน้ำทั่ว ๆ ไปครับ มาติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็มีการติดตั้งพวกชุดเซ็นเซอร์ควบคุมคุณภาพน้ำต่างๆ เช่นค่า pH ค่า DO นะครับ แล้วก็ค่า TDS ค่าพวกความเค็มนะครับแล้วก็อุณหภูมิน้ำเพื่อวัดดูว่าน้ำที่เราเอาไปติดตั้งกังหันเนี่ยมันสามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำได้ไหมไอ้กังหันตัวเนี้ยมันสามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สามารถแจ้งเตือนแล้วก็สามารถส่งค่าออนไลน์มาให้เราดูได้ตลอดเวลา เราก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้ค่าคุณภาพน้ำที่เราปรับปรุงมันมากน้อยมันดีไหม
อืม
มันยังแบบไม่ผ่านมาตรฐานไหมนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติตัวน้ำนั้นยังมีคุณภาพน้ำที่ต่ำก็แจ้งเตือนเหมือนกันครับมาที่แอปพลิเคชัน Line
ครับ
ครับแล้วก็เราก็สามารถเอาไปดูได้ว่าตรวจสอบดูว่าน้ำตรงนั้นควรจะปรับปรุงยังไง
อืม
แล้วก็หาวิธีการแก้หรือการบำบัดการปรับปรุงคุณภาพน้ำต่อไป
ครับ ครับเป็นวิธีแบบ
ครับผม
smart ด้วยถูกไหมอาจารย์ที่สามารถเช็คผลได้แบบ real time ด้วยแล้วก็แก้ไขปรับปรุงได้มองแล้วสองผลงานสามารถใช้งานอยู่ร่วมกันได้ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ครับ ใช่ ก็อยู่ร่วมกันได้ครับอยู่ใกล้เคียงกันได้ในพื้นที่เดียวกันได้
ครับ อ่า ครับแล้วผลงานของอาจารย์ด้วยเนี่ยเหมาะกับภาคด้านไหนอย่างเช่นภาคการเกษตรหรือว่าภาคการประกอบอาชีพอะไรบ้างครับ
ก็ได้ทั้งภาคการเกษตรครับเช่นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับก็ใช้งานได้หรือการประมงหรือว่าการเติมอากาศในน้ำตามแบบแหล่งตามหน่วยงานต่างๆหรือว่าแบบพื้นที่ต่างๆที่ต้องการครับเราก็สามารถเห็นค่าคุณภาพน้ำได้แบบตลอดเวลา
อืม ครับ อืม อื
ครับ
แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาของด้านคุณภาพน้ำได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับจากการที่จะติดตามผลแบบ real time ได้
ครับ
นะครับอาจารย์มองว่าทั้งหมดเนี่ยที่เราได้นำแนวคิดมาผสานกับนวัตกรรมต่างๆจนกลายเป็นผลงานออกมาเนี่ยมันสร้างประโยชน์ยังไงให้กับนักวิจัยไทยด้วยกันครับอาจารย์
ก็ มันก็ได้เห็นว่า นักวิจัยมันก็สามารถพัฒนาต่อยอดพวกนวัตกรรมต่างๆไปได้เรื่อยๆนะครับไปตามเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นแบบจากที่อื่นหรือทั่วประเทศนะครับผมว่านักวิจัยทุกคนนะมีความสามารถในการแบบพัฒนางานขึ้นมา
ครับแล้วก็นำมาประกวดกันนะ
ใช่ครับ
โชว์ให้ต่างชาติได้เห็นว่าคนไทยก็มีดีไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยละกันนะครับหรือให้กำลังใจกับนักวิจัยที่เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ด้วยกันก็ได้เชิญเลยครับ
ครับผม
ค่ะก็ขอฝากนะคะ แนวคิดแล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมที่จะต่อยอดในอนาคตให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ละกันนะคะให้แบบทุกคนได้ มองเห็นถึง นวัตกรรมดีๆ หรือการพัฒนา องค์กรพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนนะคะ ก็ฝากแนวคิดนวัตกรรมคิดค้นกันขึ้นมาใหม่ๆ เรื่อยๆนะคะ
ครับอาจารย์ล่ะครับทิ้งท้ายหน่อยครับ
ครับก็ สำหรับผมก็คิดว่านักวิจัยนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้แบบเก่งกันมากๆนะครับ แล้วก็ สามารถถ้าใครคิดอะไรได้นะครับ สามารถนำความคิดของเราเนี่ยมาประกวด แล้วก็ นำไปจดยื่นจดขออนุสิทธิบัตรขอสิทธิบัตรอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา แล้วก็เป็นเหมือน ทรัพย์สินทางปัญญาของเราก็เป็นแล้วก็สามารถเอามาประกวดเพื่อ เป็นประโยชน์กับ ประเทศหรือว่าต่างชาติแล้วก็ได้เห็นว่างานของเราเนี่ยมันมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน มันก็จะเป็นแบบเห็นว่าตัวเรามันก็มีคุณค่ากับทุกๆอย่างทุกๆแบบทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งประเทศหรือว่าต่างชาตินานาชาติครับผม
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองผลงานได้รับรางวัลกับประเทศไทยเช่นเดียวกัน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับนักวิจัยที่เป็นตัวแทนจากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเข้าร่วมการประกวด ITEX 2025 ในครั้งนี้ที่ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอวขนทัพนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยมากว่า 100 ผลงาน เรียกว่ายิ่งใหญ่จัดเต็มนะฮะและแต่ละผลงานนี้ก็มีความน่าสนใจที่ไม่แพ้กันเลยนะครับ วันนี้อีกหนึ่งผลงานที่จะมาร่วมพูดคุยกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวให้รู้จักกันหน่อยชื่ออะไรมาจากหน่วยงานไหนครับ
ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปาริยานนครนะคะ มาจากภาคสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ซึ่งเราก็เจอกันหลากหลายเวทีอยู่แล้วแต่ละเวทีก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป
ใช่
เหมือนกับครั้งนี้ทางมาเลเซียที่จะมาร่วมการประกวดนี้เตรียมตัวยังไงบ้างอาจารย์นะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยก็คือ ดูจากตัวผลิตภัณฑ์นะคะที่เรามีแล้วก็คิดว่าผลิตภัณฑ์ไหนน่าสนใจและน่าจะเหมาะกับตลาดที่ในโซนของมาเลเซียที่นี่ด้วยค่ะแล้วก็รวมถึงเรื่องของความเป็นมี innovation ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะว่าเราสามารถที่จะเอามานำเสนอในเวทีนี้ได้อย่างเหมาะสมอย่างไรค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้ product ที่นำมาด้วยคืออะไรครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะเป็นครีมนะคะรักษาโรคผิวหนังอักเสบค่ะที่ถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า eczema นะคะเป็นอาการเหมือนกับผิวหนังแพ้แล้วก็มันจะทำให้เกิดอาการคันนะคะคือผิวหนังแห้งแพ้แล้วก็คันเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคนส่วนใหญ่พอเป็นแล้วเนี่ยค่ะก็จะเกิดอาการเกานะคะพอเกามากๆขึ้นค่ะมันก็จะเกิดทำให้เหมือนกับ
ครับ
มีบาดแผลที่ผิวหนังนะคะแล้วก็ถ้าเกิดรักษาไม่ดีอะค่ะมันก็จะก่อให้เกิดอาการติดเชื้อค่ะซึ่งก็จะทำให้อาการของโรคค่ะก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
บางคนเกาจนเหวอะเลย
ใช่ใช่แล้วจะบอกว่าโรคเนี้ยค่ะเป็นคนเป็นเยอะ เมื่อกี้ค่ะไปตั้งยังไม่ถึงชั่วโมงค่ะมาถามกันแบบว่าเป็นสิบ
ครับ นี่ไงแสดงว่าที่นี่สนใจ
ใช่ ถูกต้องค่ะก็คือแล้วคนที่เป็นนะคะจะเป็นเด็กๆค่อนข้างเยอะ ก็คือมี เมื่อกี้เด็กมาโรงเรียนนะคะยืนกันอยู่5คนเป็นแล้ว4คน
อื
ค่ะ
มครับ
ก็เลยจัดการแจกเลยค่ะ
นี่มีแจกผมบ้างไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยวให้นะคะ
<laughs> เพราะเผื่อบางทีมีการอักเสบเราก็ทาได้หมดเลย
ใช่ใช่ถ้าเกิดแบบผิวแบบมีอาการแห้งอะค่ะหรือว่าแบบเป็นขุยๆอะค่ะ
อืม ครับ
ทาได้เลยค่ะรับรอง2วันหาย
อืม
ใช่
ส่วนผสมหลักๆของเขามีตัวไหนที่เป็นจุดเด่นครับอาจารย์
ค่ะก็คือมีรางจืดนะคะรางจืดเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นพวก สารที่เราใช้คือถ้าเกิดเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้ถอนพิษใช่ไหมคะทีนี้สารสกัดที่เราได้อะค่ะมันจะต้านการอักเสบของเซลล์ได้ดีค่ะอันนั้นเป็นสูตรแรกนะคะแต่สูตรนี้เป็นสูตรที่พัฒนาแล้วก็คือผสมผสานกับสารสกัดที่ได้จากเห็ดกระถินพิมานค่ะซึ่งมีก็ช่วยในเรื่องของการต้านอักเสบได้ดีเช่นเดียวกันนะคะแล้ว2ตัวนี้ค่ะมันจะช่วยเรื่องของการ ยับยั้งเรื่องของการติดเชื้อได้ด้วยอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันไปเกามากเงี้ยเชื้อมันอาจจะติดได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยได้ค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือสูตรที่ผสมอยู่ในครีมตัวนี้ค่ะเราเลือกใช้
ครับ
องค์ประกอบเนาะที่ไม่เป็นอันตรายไม่ได้แบบสารเคมีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทาไปแล้วค่ะ
อืม
texture ที่ให้ก็คือมันจะ ชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ดูดซึมเข้าไปในผิวได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าอันนี้ใช้ทดลองจากความชอบของตัวเอง
ครับ อืม
ไม่ชอบครีมอะไรที่มันหนาๆเหนียวๆซึ่งครีมที่รักษาโรคที่ว่านี้ค่ะโดยส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีความเหนียวคือหลานตัวเองก็เป็นนี่มันมาจาก
ครับ
pain point ตัวเองเนาะ
อืมดีเลยครับ
คือพอทาแล้วค่ะเขาจะไม่ชอบทาเพราะว่ามันเหนียวแล้วทำให้เขาแบบมันเหมือนกับเหนอะหนะผิวหนังอะไรเงี้ยค่ะก็คือพวกผลิตภัณฑ์ที่มันมีอยู่ในท้องตลาด
อืม ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็คือไม่เหนียวแน่นอน 100% แล้วก็ดูดซึมเร็วแล้วเราก็ใช้เรื่องของการ
อืม
nano encapsulation ด้วยเพราะฉะนั้น particle ที่ได้ค่ะจะมีขนาดเล็กมันก็จะซึมทะลุผิวหนังไปทำปฏิกิริยากับเซลล์เนี่ยได้โดยตรงนั่นเองค่ะ
ก็คือวิธีใช้ทาปกติเลย
ทาปกติเลยมันทาครีมปกติ
ต้องแบบ เช้าเย็นได้ปกติ
ได้ค่ะได้บ่อยมากตามที่ต้องการ
อืมดีมากเลยแล้วและแบบนี้แล้วเนี่ยในอนาคตจะนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกไหมครับอาจารย์
ค่ะก็จริงๆแล้วเทคโนโลยีที่เป็น Nano Encap เนี่ยค่ะเราก็ทำหลายตัวนะคะหมายถึงว่าก็จะมีเรื่องของผิวกระจ่างใสผิวหน้าเซรั่มอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะสูตรครีมเนี่ยก็ขึ้นกับว่าเราจะไปรักษาเรื่องของผิวหนังอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเอาไป apply ค่ะกับได้ในหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะอย่างที่ทำอยู่ก็จะเน้นเรื่องของพืชสมุนไพรเพื่อจะได้ช่วยให้แบบเพิ่มมูลค่าเนาะให้กับพืชสมุนไพรใช่ค่ะ
ซึ่งสมุนไพรบ้านเรามีแบบมีประโยชน์เยอะเลย
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันออกไปตอนนี้มีวางจำหน่ายเนี่ยครับอาจารย์หรืออยู่ในช่วงไหนเอ่ย
ใช่ อ่ อยู่ใน น่าจะ launch ในประมาณสัก 2-3 เดือนประมาณ
อืมอีกไม่นาน
ค่ะอีกไม่นาน
สามารถได้ลองมี pre-order ก่อนไหมฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยว add ไลน์ส่วนตัวนะคะ
นี่นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวถ้า product ออกมาเรียบร้อยก็สามารถติดต่อได้เลยฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็อาจจะเข้าไปใน ที่เว็บไซต์ของคณะก็ได้นะคะแล้วก็จริงๆมี LINE Official อยู่นะคะ สแกนดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยฝากข้อมูลไว้นะคะหรือเข้าไปที่ช่องทางของคณะอีเมลมาได้ค่ะแล้วเดี๋ยวส่ง
ครับ ครับ
contact ให้
ได้เลยครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ได้คว้ารางวัลไปอีกเหมือนกับเวทีต่างๆนี่ให้ได้คว้ารางวัลกลับประเทศไทยเยอะๆเลยนะครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทางวช.ด้วยค่ะ